สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อันมีรถกระบะ4ประตูอีกรุ่นหนึ่งมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว4ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้รุ่นนี้น่าใช้อยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงยุคไหนหรือว่าก่อนสิ้นปีนี้ใครมีแผนที่จะออกรถอยู่แล้วอันแนะนำคันนี้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดตหรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากทางร้านปฏิพัทธ์ออโต้ของพวกเรานะครับเรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอันพาเจ้า TOYOTA HILUX REVO 2.8 ตัว G PRERUNNER ตัวสูงขับเคลื่อน2ล้อนะครับรถเป็นปี 2018 นะฮะสีดำเนี่ยเป็นอีกสีหนึ่งที่เราหากันค่อนข้างที่จะนานมากนะครับเพราะว่าอะไรในเรื่องของตัวสภาพด้วยนะครับสีดำเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพนะครับส่วนของตัวกระจังหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Rocco แล้วเรียบร้อยนะฮะก็จะมีตัวกรอบที่เป็นโครเมียมนะครับไฟหน้าก็จะเป็นตัวท็อปนะฮะโปรเจคเตอร์แล้วก็ Daytime Running Light ตัดหมอกทุกอย่างมีให้ครบหมดแล้วรถสภาพเดิมๆจากโรงงานพร้อมใช้งานทันทีนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ต้องใช้เงินออกรถด้วยถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีนะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันสักนิดนึงครับ สำหรับตัวเครื่อง 2.8 นะฮะจริงๆ Revo เนี่ยก็ไม่ได้ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับ 2.8 ลิตรที่เป็นตัวสูงเนี่ยเกียร์ออโต้นะฮะขับเคลื่อน2ล้อนะครับส่วนสำหรับคันนี้เครื่องเดิมนะในเรื่องของตัวออปชั่นทุกอย่างครบหมดนะครับแผ่นเพจนะฮะสติ๊กเกอร์มอกนะครับตัวหัวนงหัวน็อตไม่เคยมีการขยับขันไขแกะออกมาทำทรงทำสีอะไรอย่างนี้ไม่มีอยู่แล้วครับอันนี้คือในส่วนตัวบอดี้ด้านหน้านะเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้กับผู้ลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อครับ สำหรับตัวด้านข้างเนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัวล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะครับแต่ว่าตัวยางตรงนี้เนี่ยอันเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็ใส่เป็นของกัวกู๊ดเยียนะครับส่วนอื่นๆเนี่ยอยากได้เพิ่มเติมยังไงนี้เราก็ลองมาคุยกันอีกทีหนึ่งได้นะฮะแล้วก็โป่งซุ้มล้อนะครับสีด้านข้างเนี่ยเดี๋ยวก่อนออกจากร้านก็จะมีการ big cleaning ให้หรือว่าทำความสะอาดให้ใหม่หมดทุกจุดนะครับส่วนของตัวไฟเลี้ยวเนี่ยก็อยู่ตรง กระจกมองข้างนะฮะมีการตัดด้วยโครเมียมนะครับตัวกันสาดมีให้มือเปิดทั้ง4บานก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับแต่ว่าฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือนะครับตรงนี้ก็จะเป็นมีตัว Smart Entry นะฮะหรือว่าเป็นตัวปุ่มกดนะครับไม่ต้องใช้กุญแจขันแล้วนะฮะแต่ว่าเขามีเป็นตัวเบ้ากุญแจมาให้แบบนี้เนี่ยไว้พอเวลาพวกแบบถ่านหมดหรือว่ากุญแจอาจจะมีปัญหาอะไรพวกนี้เฉยๆนะครับแล้วก็ตัวบันไดข้างนะฮะมีมาให้ครบหมดนะครับพวกนี้เนี่ยมันใช้งานได้ทั้งในตัวเมืองนอกตัวเมืองยิ่งถ้าเกิดออกต่างจังหวัดเนี่ยสบายๆเลยขับโคตรง่ายและขับโคตรสบายด้วยนะครับสีดำนะฮะสวยใส่อะไรก็เข้าแต่งอะไรก็หล่อนะครับหรือว่าบางคนอยากทำเป็นพวกแบบสเต็ปพวกยีราฟแคะเนี่ยอันนี้อ่านว่าเหมาะนะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับแต่ นะถ้าเกิดถามจริงๆเนี่ยคือยังไม่เคยเห็นแต่ถ้าเกิดใครมีแผนที่จะทำอยู่แล้วถ้าเกิดเป็นเจ้าของคันนี้แล้วเรียบร้อยส่งรูปกลับมาให้ดูด้วยน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับตัวด้านท้ายนะฮะฝาท้ายเดิมนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ส่งตัวไฟเบรกตัวที่3ก็จะเป็นแบบ LED มือเปิดเป็นแบบโครเมียมพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยตัวกันชนท้ายเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้2จุดนะฮะจริงๆถ้าเกิดไม่จำเป็นเนี่ยก็เอาออกได้นะครับเพราะว่าอะไรตรงนี้เนี่ยแต่ถ้าเกิดเป็นคนแบบมือใหม่หัดขับอะไรพวกนี้เนี่ยจะมีไว้ก็ได้ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะว่าบางทีเสียงเซ็นเซอร์เนี่ยที่มันเตือนเนี่ยเราอาจจะมีการรำคาญอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นด้วยอันนี้คือเรื่องจริงนะฮะเจอมากับตัวลูกค้าไม่ชอบรำคาญเสียงเซ็นเซอร์นะครับเพราะว่ามันมีตัวกล้องมองหลังมาให้อยู่แล้วไม่มีปัญหาในเรื่องตัวการใช้งานนะครับเราดูรอบคันกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันต่อครับสำหรับในส่วนตัวด้านในนะฮะถ้าเกิดเป็น Revo ตัวโฉมใหม่ๆแบบนี้เนี่ยดีค่อนข้างที่จะเยอะในหลายจุดนะครับอาทิอย่างเช่น Airbag เนี่ย มีให้ครบทุกจุดนะฮะ มันจะคล้ายๆกับพวกแบบรถเก๋งนะครับพวก Yaris Ativ Yaris Hatchback นะครับก็จะมีด้วยกัน6ใบ เต็มๆนะครับตรงนี้ถือว่าดีนะฮะเขาคำนึงในเรื่องตัวความปลอดภัยหรือว่า safety นะฮะตัวรถค่อนข้างที่จะมาดีอยู่แล้วจาก standard จากโรงงานนะครับส่วนภายในเนี่ยนะฮะก็จะมีการตกแต่งด้วยพลาสติกที่เป็นสีบรอนซ์นะฮะแล้วก็เส้นโครเมียมนะครับสำหรับตัวเครื่องเล่นครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวจอ แบบ touch screen นะฮะมี Navigator ให้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ CD วิทยุ MP3 อื่นๆทั่วไปใช้งานได้ตามปกติหมดนะครับแล้วก็ในเรื่องตัว touch screen นี่ไม่มีปัญหาเลยนะฮะลื่นเดิมๆนะครับไม่น่าเชื่อนะครับพวกนี้เนี่ยแค่นี้ก็ทำออกมาถือว่าได้ดีแล้วแล้วก็ตัวกล้องมองลงมองหลังนี้มีไม้ครบหมดนะครับสำหรับตัวระบบปรับอากาศนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับออโต้นะฮะแอร์เย็นมาก Revo เนี่ยหรือว่าพวกแบบ Toyota เนี่ยแอร์ค่อนข้างที่เย็นไม่ว่าจะเป็นออโต้หรือว่าเป็นตัวพวกแบบ manual นะครับแล้วก็สำหรับตัวขับ2เนี่ยมี2ปุ่มนะฮะที่เขาจะเพิ่มเติมมาให้ก็จะเป็นตัว auto start stop นะครับหรือว่าตัวหยุดรถโดยอัตโนมัตินะครับอีกตัวหนึ่งนี่ก็แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ traction control นะครับตรงนี้มีมาให้เกือบทุกรุ่นและถ้าเกิดเป็นตัวรถปีใหม่ๆนะครับสำหรับตัวเกียร์ครับก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้ตรงนี้สามารถ change เล่นแบบ manual ได้นะฮะก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้แบบ6 speed นะครับอันนี้ก็ถือว่าแรงอยู่แล้วครับ 2.8 แรงบิดมหาศาลนะครับแล้วก็ส่วนสำหรับตัวพวงมาลัยนะฮะก็จะเป็นแบบ multifunction ฝั่งซ้ายนี่เหมือนเดิมเลยนะครับ Revo เนี่ยเขาจะแยกในส่วนของตัวประสาทออกมาได้ดี ก็คืออะไรฝั่งซ้ายก็คือซ้ายไปเลยไม่ต้องมาควบคุมกับตัวฝั่งนี้จอตรงเรือนไมล์อีกทีนึงอะไรอย่างนี้ไม่ต้องนะครับฝั่งซ้ายนี่คือตัว มัลติมีเดียอย่างเดียว กดรับกดวางระบบคำสั่งเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับสำหรับฝั่งขวามือเนี่ยจะควบคุมแบบตัวจอ MID นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตัวจอแบบเรืองแสงนะฮะ TFT นะครับก็จะเป็นตัวภาษาไทยด้วย เลขไมล์อุณหภูมิตำแหน่งเกียร์นะครับแล้วก็หลังพวงมาลัยก็จะมีเป็นตัว Cruise Control นะครับอันนี้ให้เป็นตัว Engine Start มานะฮะกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้า All Auto ทั้ง 4 บานนะครับ Central Lock มองข้าง พับกระจกมองข้างนะฮะก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับส่วนเบาะคนขับครับแน่นอนอยู่แล้วรถออกห้างป้ายแดงราคาล้านกว่าแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่ให้ไฟฟ้ามาจบแน่นอนนะครับเพราะนั้นตัวนี้เป็นขับ 2เขาว่าให้เบาะคนขับมาเป็นปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีดำ ตรงนี้ถือว่าดีเลยนะฮะนอกดำโทนภายในก็จะคลุมเครือในโทนของสีดำเกือบทั้งหมดสวยมากแล้วก็เบาะหนังเนี่ยคนไทยชอบอยู่แล้วครับเพราะว่าอะไรทำความสะอาดได้ง่ายนะครับแล้วก็ดูแลรักษาได้ง่ายนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าคุ้มและก็จบทุกอย่างนะครับรถตัวสูงแบบนี้เกียร์ออโต้แบบนี้ณปัจจุบันตอนนี้ต้องหาความสะดวกสบายในการใช้งานอยู่แล้วครับเพราะนั้นคันนี้อ่านถือว่าเป็นตัวเลือกอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจไม่ควรพลาดใครชอบหรือว่าดูจบแล้วถูกใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับโอเคนะฮะเรียบร้อยอีกหนึ่งคันนะฮะในส่วนตัวสูง10ประตูออโต้นะฮะขับ2คันนี้นะครับเป็นตัวรถปี 18 นะฮะน่าสนใจคันหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครที่เป็นสาวกรีโวหรือว่าเราเคยใช้แคปหรือว่ารถเก๋งแต่ว่าอยากจะพัฒนาหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนให้มาเป็นตัว4ประตูขับง่ายๆแบบนี้สักคันหนึ่งอันแนะนำเลยคุ้มนะครับสุดท้ายนะฮะก็จะเป็นในเรื่องตัวราคา 2.8 คันนี้นะฮะที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 749,000 บาท อันย้ำนะครับ 749,000 บาทนะฮะไมล์ 60,000 โลนะครับใครสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับส่วนถ้าเกิดสนใจจริงๆราคาอะไรต่างๆแบบนี้เดี๋ยวเรามาต่อรองกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้ามาเดี๋ยวมารีวิวแล้วก็แนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันอีกทีหนึ่งคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ